จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้ก็เสาร์วันอังคารนะจ้าพอดีมื้อนี้เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนจ้ามื้อนี้เป็นวันหยุดจ้า สลับมื้อกันไปจ้าโควิดจ้าช่วงนี้จ้า ป้าจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งสามพ่อลูกเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังผู้จ้ามื้อนี้จ้าอู้นจ้าอยู่กลาง ทุ่งนาพุ่นจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งสามพ่อลูกเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่กลางทุ่งนาพุ่นจ้าพูนพุ่นแม่ๆแม่ๆด้วยไกลพุ่นจ้า ไปจ้าเฮาพาไปเบิ่ง จ้าเฮาก็ได้มาฮอดแล้วจ้าที่แท้พากันตัดยูคาไปจ้า มื้อนี้แดดแดดจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อวานนึกว่าเป็นฝนสิตกฮอดก็บ่ตกจ้า มื้อนี้แดดเป็นตาหน่ายคัก
เลือกตอนนี้
เอาลงจากต้นนี่
ลงเบิด
ได้จากต้นแล้วป้า
หกต้น
<laughs> ตัดยูคาอยู่หน้านี่แหละจ้าอยู่น้ำคู่นี่แหละจ้า เขาปลูกไว้ได้3 ปีจ้าตัดออกให้เพิ่น ได้แตกหน่อจ้า ตัดออกพอได้แก่จ้า เตียทางเตก้า เบ้ม ก้าตัดไปหยังตัดไปขายหรือตัดไปเผาถ่าน ตัดไปหยัง ตัดไปขายพะนะจ้าพอได้แก่จ้า พอได้ซื้อปลาทูป่นจ้าพอได้ซื้อน้ำมันใส่รถจ้า มื้อใดหยุดโรงเรียนก็ต้องทำงานซอยพ่อซอยแม่จ้ะ จ้ายูคา3 ปีจ้ะ เขาก็ว่ามันใหญ่จ้ะ3 ปี เสียกันยาวบ่พากันใส่เนาะ บอกใส่ก็บ่ใส่ไม่จ้าฮ้อนหุ่นหวยพะนะ บอกให้พากันลงเสียกันยาวว่าฮ้อนหุ่นหวยว่าซั่น เฮ้ม จ้าตัดได้8ต้นแล้วเด้อจ้า ตอนแรกก็สิพากันไปกินข้าวเที่ยงต่อจ้าบัดนี้ จ้าเฮากินข้าวสวยแล้วเด็กน้อยก็ได้เอาอีแตกลงมา แก่ยูคาเด้อจ้าบัดนี้ พวกพากันใส่หมวกไหมป้า หมวกไหม
ครับ ครับ
เอาเหงาติดบ่บาดนี่ อึดอึดอึดเออ ติดอยู่ตอนนี้ <laughs> โดนได้ใหญ่ก็หาเอา
รักจะอยู่ตัว การร้อนข้าบ่หนากัน
ก็สิได้ถอยขึ้นไปใส่ปิกอัพเด้อจ้าบัดนี้ เฮาสิเอาใส่ปิกอัพไปขายจ้า จ้า บัดนี้เฮาก็ได้เอาขึ้นรถปิกอัพสิไปขายแล้วเด้อจ้าบัดนี้ ยังบ่ทันได้รู้จ้าว่ายูคาสิตันละจักบาทจ้า ถ้ารอลุ้นเด้อจ้าว่าสิได้จักบาท
คุ้มค่าน้ำมันบ่เนาะ
<laughs> จ้า เฮาไปขายกันเด้อจ้า ถ้ารอลุ้นจ้าว่าสิได้จักบาทจ้า ปิกอัพหนึ่ง ยูคา 10 ต้นพอดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง
10 ต้น ต้นละ 100 บ่
จ้า เฮาก็ได้ไปขายยูคามาแล้วเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ฮู้บ่จ้าว่าตันจักบาทจ้า แล้วราคามันลงจ้า ตันละ 870 จ้า อันยูคาเฮา 10 ต้นแหมจ้า ได้ 1,130 จ้า กิโลจ้า พอดีได้เงิน 983 บาทจ้า ถืกต้นละ 93 บาทแหมจ้า ก็พอปลูกอยู่จ้า ส่ำเฮาฝากเงินไว้ละจ้า เพราะว่ายูคา 3 ปีจ้า เฮาลงทุนต้นละ 2 บาท 50 จ้า มันก็บ่เสมอไปจ้า ปีขึ้นปีลงละจ้า เฮาปลูกหลายอย่างเอาจ้า อย่างละเล็กละน้อยจ้า พอได้แกดจ้า จ้า ภารกิจเฮาก็เสร็จลงแล้วจ้า มื้อนี้ตัดยูคา 2 ชั่วโมงนี่ล่ะจ้า ผู้ใดมีหม่องปลูกก็ปลูกเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง 3 ปีก็ใหญ่เร็วอยู่จ้า ยูคา ส่ำมาฝากเงินไว้ละจ้า จ้า คลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะจ้า ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ขอบคุณผู้ที่มาติดตามจ้า สวัสดีจ้า